ยิ่งยุคโซเชียลค่ะมันเลยทำให้
ครับ
feedback หลาย ๆ อย่าง บางทีก็ ตอบกลับมาแรงเกิน
ก็ต้องไม่อินเกินต้องไม่อินเกินแต่ว่า
อา ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง อุปสรรคที่เวลาเราทำเนี่ยเราต้อง ตั้งสมาธิให้ดีตั้งมั่นให้ดีเลยว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ในวันนี้เพราะว่าพอออกอากาศไปแล้วเนี่ยมันจะมีเสียงสะท้อนกลับมาค่อนข้างเร็วและ
ค่ะ
อืม
แรงแล้วก็บางอย่างก็เป็นประโยชน์มาก
ค่ะค่ะ
อืม
แล้วก็แฟนคลับเราก็มหัศจรรย์มากเลยเป็นนักสืบที่แบบ
ใช่
อา
อยู่กับเรามานานอะไรเงี้ยแต่บางอย่างเราก็เรารู้สึกว่าทำให้เราไขว้เขวเราก็จะโอเคฟังแล้วก็ โอเคโอเคเข้าใจแล้ว
อืม
เข้าใจว่าต้องการอะไรแล้วเดี๋ยวดูก่อนนะว่าทำให้ได้มากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ย
เออ
เออๆๆเออจริงบางทีอะการเสพ social ในวันนี้ต้องเป็นแบบนี้เนาะคือแตะๆแล้วไปค่ะเข้าใจแล้วค่ะ
แต่เราเข้าใจแล้วค่ะ
แต่ถ้าเราไปอินมากๆเนี่ยบางทีมันเสียกำลังใจเนาะ
มีส่วนแล้วก็แรงบันดาลใจตื่นมาบางทีก็หายนะฮะ
อืม
อีกเช้าอีกวันหนึ่งก็เป็นวันใหม่แล้วแต่ว่าทำยังไงให้ไม่
อืม
get ไม่ lost ไม่หลงทางในสิ่งที่เรากำลังมีเป้าหมายมี
ใช่
message บางอย่าง
ค่ะๆ
อย่างวันนี้เราแบบ อ่ะสามคนนี้นะสาม mentor นะนิยามความงาม ของยุคใหม่มาให้เลยนะ
อืม
อืม
แล้วก็ message ที่จะบอกจนไปถึงวัน final war วันที่จบเนี่ย you ต้องจำได้ด้วยนะว่าวันแรก you บอกว่าอะไร
เออจริง
อืม
<laughs> แล้วเด็ก you ต้องถ่ายทอดให้ you ได้ด้วยนะ
จริง
ค่ะๆ
คือมันไม่ได้อยู่แค่แบบอาทิตย์2อาทิตย์มันอยู่กันนานอยู่กัน2-3
อืม
ค่ะ
เดือน